สวัสดีครับ วันนี้โค้ชเมษนะครับจะมาแนะนำวิธีการนะครับใช้งานนะครับ แพลตฟอร์มนะครับ ยี่สิบเอ็ด วัน Abundance ของ Deepak Chopra นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆต้องติดตั้ง นะครับแอป ไลน์ ซึ่งแน่นอน <laughs> ก็น่าจะมีอยู่ในเครื่องอุปกรณ์มือถือของเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คือนะครับต้องเพิ่มเพื่อนนะครับในแพลตฟอร์มที่โค้ชเมษนะครับทำเป็น อ่า user line นะครับ เป็น Line Official นะครับหรือ Line โอ เอ นะครับเพื่อนๆ add Line ยี่สิบเอ็ด วันนะครับของ Deepak Chopra นะครับมันก็จะปรากฏเป็นเพื่อนเหมือนเรามีเพื่อน ไลน์ นะครับเรามาดูหน้าตากันนะครับ ก็ พอเราเห็นแล้วนะครับนี่ฮะอยู่ตัวแรกเลยนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้าไปนะครับ ก็จะมีหน้าตาลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะมีแถบ menu bar อยู่ด้านล่างนะครับ แถบ menu bar menu bar เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สองชั้นนะครับ ชั้นบนก็คือการเริ่มต้น how to start นั่นหมายความว่าเวลาเพื่อนๆจะฝึกฝนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ พอเรากดปุ๊บ มันก็จะมีการโต้ตอบจากบอทนะครับ ให้เราเนี่ยสามารถที่จะเริ่มต้นตั้งแต่ Day หนึ่ง Day สอง Day สาม Day สี่ Day ห้า Day หก Day เจ็ด นะครับ แล้วก็มีการสะสมแต้มด้วยนะว่าเพื่อนๆเข้ามาครบนะครับในสาม section นะครับ section ที่หนึ่งก็ เจ็ด วันนะครับ section ที่สองก็ สิบสี่ วัน section ที่สามก็ครบ ยี่สิบเอ็ด วันพอดีนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆจะไปต่อนะครับ ป้ายสุดท้ายนะครับ มันก็จะพาเราไปสู่ section ที่สองนะครับ เห็นไหมฮะพอเพื่อนๆทำครบ ทั้ง สิบสี่ วันใน section ที่สองแล้ว เพื่อนๆก็ไปต่อนะครับ มันก็จะเป็น section สุดท้ายนะครับ ก็คือภารกิจตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด อ่ะ bot error นิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็คือ กลไกในการที่จะใช้ นะครับชั้นบนนะครับ ซึ่งเป็น how to start นะครับภารกิจ นะครับ ซึ่งเพื่อนๆ ถ้าจะทำโปรแกรมเปลี่ยน mindset โดยหลักสูตรของ Deepak Chopra นะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำง่ายๆในแพลตฟอร์มที่โค้ชเมษนะครับ สร้างเป็น Line Official เอาไว้ให้เพื่อนๆ ต่อไปเราก็จะมาลองทดสอบดูนะครับว่าการฝึกฝนในแต่ละ day เนี่ยนะครับ มีขั้นตอนให้เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับใน day ที่หนึ่งนะครับ ระบบบอทก็จะส่งภารกิจให้เพื่อนๆนะครับ เป็นข้อความโต้กลับมานะครับ เพื่อนๆอ่านนะครับ ข้อความนะครับ มันก็จะนำเราไปสู่ภารกิจ สาม ภารกิจนะครับ ภารกิจอันแรกเลยก็คือมีการบรรยายประจำวันนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็กดลิงก์นะครับ มันก็จะมีคำบรรยายว่าวันนี้กิจกรรมนี้นะครับ เราจะทำอะไรนะครับ วัตถุประสงค์เป็นยังไง มีคำอธิบายนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปสู่ภารกิจที่สอง ก็คือการทำสมาธิสั้นๆ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ก็จะมีคลิป YouTube นะครับ เป็นไฟล์เสียงที่เรามีการบันทึกนะครับ เป็น การปรับ mindset นะครับ โดยการที่เราทำสมาธิแล้วเราใส่หูฟังนะครับ ใส่หูฟังไว้นะครับ เพื่อนๆก็แค่นั่งนิ่งๆนะครับ แล้วก็พิจารณานะครับ สิ่งที่ได้ยินนะครับ หลังจากนั้นนะครับเป็นภารกิจสุดท้ายก็คือให้เพื่อนๆนะครับ ทำการบ้านส่งนะครับ โดยกดไปที่ลิงก์ทำการบ้านนะครับ มันก็จะเข้าไปสู่ กระดานบอร์ดนะครับ บอร์ดเนี้ยก็จะมีการคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่แชร์ก่อนหน้าเรานะครับ เป็นเพื่อนที่เข้ามาฝึกฝนก่อนหน้าเรานะครับ เพื่อนๆสามารถไปไล่ดูสิ่งที่รุ่นพี่เขาแชร์ไว้นะครับ แล้วเราก็แชร์ของเราออกไป นะครับ ในหนึ่งวันทุกคนก็จะมาปิดท้ายด้วยการแชร์แชร์สิ่งที่เป็นคำถามนะครับ ว่าคำถามในวันนั้นเขาถามอะไร แล้วเราก็ไปดูว่าเพื่อนๆตอบยังไง แล้วเราก็ตอบที่เป็นคำตอบในแบบของเรา ไม่ต้องลอกกันนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็แค่ดูคนอื่นให้เป็นแนวทาง ทีนี้เรามาดูชั้นที่สองชั้นล่างนะครับ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นการแนะนำนะครับ เป็นการแนะนำว่า ดีพักโจปาโปรแกรม ยี่สิบเอ็ด วัน Abundance เนี่ย มันมีรายละเอียดที่เราจะต้องฝึกฝนอะไรบ้างออกมานะครับ ช่องที่สองก็จะเป็นเรื่องเหมือนกันฮะ ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับว่า ถ้าเราจะใช้งานตรงนี้เป็นเป็นคำอธิบายนะครับ เพื่อนๆก็ไปทัวร์ดูนะครับ สามารถทัวร์ได้สามอัน นะครับ สามอันโค้ชเมธทำนะครับ จากบทสรุปที่หลายๆท่านรวบรวมเอาไว้นะครับ โค้ชเมธก็ทำให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปก็คือการใช้งานของ อาการใช้ฝึกสมาธินะครับ ยี่สิบเอ็ด วัน Abundance ของดีพักโจปา โค้ชเมธทำเป็นแพลตฟอร์มแล้ว เพื่อนๆแค่เข้ามานะครับ แล้วสามารถที่จะใช้งานนะครับ ใช้งานได้ตามที่โค้ชเมธแนะนำนะครับ เมื่อเราสามารถใช้งานได้แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ย ฝึกฝนโดยมีแพลตฟอร์ม มีบอท นะทำให้เราทำงาน ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงได้ดีนะครับ โค้ชเมธมาแนะนำที่นี้นะฮะใครอยากได้นะครับ ทักมาในข้อความโค้ชเมธก็จะส่งลิงก์ในการที่จะ ให้แพลตฟอร์มนี้ไปอยู่ในแอปพลิเคชัน ไลน์ ของเพื่อนๆนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกันที่ความสำเร็จทุกๆระดับตามที่เพื่อนๆมีเป้าหมาย วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ